แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 164 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกท้าทาย ข้อ 1 โยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลบวกเท่ากันทุกคู่ ให้โยงเส้นจับคู่นะคะ ของเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลบวกเท่ากันทุกคู่ มาดูนะคะ มีรูปมาให้ เดี๋ยวเราจะนับส่วนที่ระบายสีรูปด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะ 1 นับส่วนที่ระบายสีนะคะ 1 2 3 4จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ 4 แล้วนับต่อเลยค่ะ 5 6 7 8 ก็คือเศษ4ส่วน8นะคะ เศษ4ส่วน8 บวกแล้วจะเท่ากันทุกคู่ในเมื่อมีส่วน 8 บวกกันก็จะต้องเป็นเศษ8ส่วน8 ก็จะมาคู่กับเศษ4ส่วน8 เหมือนกันนะคะ ส่วนที่ระบายสีก็คือ 1 2 3 4 ส่วนทั้งหมดก็คือ 8 ตัวส่วนเป็น 8 กับ 8 เหมือนกันนะคะ นำเศษบวกกัน 4 บวก 4 เป็น 8 ก็จะได้เศษ8ส่วน8นะคะ โยงเส้นจับคู่เศษ4ส่วน8 คู่กับเศษ4ส่วน8 ต่อไปรูปต่อไปนะคะ รูปถัดมานับค่ะ ส่วนที่ระบายสี 1 2 3 4 5 6 7 จากทั้งหมด 8 ส่วนก็คือเศษ7ส่วน8 เศษ7ส่วน8 7 ก็ต้องบวกกับอะไรคะ ถึงจะได้ 8 7 ต้องบวกกับ 1 เพราะฉะนั้นต้องมีส่วนที่ระบายสี 1 ส่วนค่ะ ก็คือรูปนี้นะคะ เศษ1ส่วน8 7บวก1เป็น 8 ก็จะได้เศษ8ส่วน8เหมือนกันค่ะ โยงเส้นจับคู่ค่ะ ต่อไปรูปต่อไปนะคะ นับส่วนที่ระบายสี 1 2 เศษ2ส่วน8 2 ต้องบวกกับ 6 จึงจะได้ 8 นะคะ เศษ2ส่วน8 มาจับคู่กับเศษ6ส่วน8ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เศษ6ส่วน8 2บวก6เป็น 8 ก็จะได้เศษ8ส่วน8 โยงเส้นจับคู่ค่ะ ต่อไปนับรูปต่อไปส่วนที่ระบายสีนะคะ 1 2 3 4 5 ระบายสี 5 ส่วน ก็ต้องมาจับคู่กับระบายสี 3 ส่วนนะคะ 1 2 3 ก็จะได้เศษ5ส่วน8 กับเศษ3ส่วน8 3บวก5เป็น 8 ได้เศษ8ส่วน8โยงเส้นจับคู่ค่ะ บวกแล้วได้เศษ8ส่วน8เหมือนกัน ต่อไปนะคะ รูปต่อไป อันนี้เป็น เศษ8ส่วน8ระบายสี8ส่วนแล้วก็มี8ส่วน8บวกกับอะไรจะได้8ก็คือ8บวก0ก็คือส่วนก็มีที่ไม่ได้ระบายสีเลยนะคะ ก็จะได้เศษ8ส่วน8กับเศษ0ส่วน8 0บวก8ได้8ได้8ส่วน8นะคะได้เศษ8ส่วน8โยงเส้นจับคู่ ก็จะได้ดังรูปนะคะ สำหรับข้อ1ในหน้าที่164ข้อ2โยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลลบเท่ากันทุกคู่ นะคะ ผลลบเท่ากันก็คือลบกันแล้วเหลือ0ก็คำตอบจะได้เป็น0นะคะนับส่วนที่ระบายสีค่ะ1 2 3 4 5 6เศษ6ส่วน9 6ลบอะไรจะได้0ก็ต้อง6ลบด้วย6เหมือนกันนับส่วนที่ระบายสีค่ะ1 2 3 4 5 6เศษ6ส่วน9ค่ะ โยงเส้นจับคู่เลยค่ะ ต่อไปนับส่วนที่ระบายสีนะคะรูปต่อไป1 2 3 4เศษ4ส่วน9 4ก็ต้องลบ4เหมือนกันนะคะอันที่ระบายสี4ส่วน1 2 3 4ก็เป็นเศษ4ส่วน9นะคะ4ลบ4ก็จะเหลือ0รูปต่อไปนับส่วนที่ระบายสีค่ะ1 2 3 4 5เศษ5ส่วน9ก็จะคู่กับ1 2 3 4 5เศษ5ส่วน9 5ลบ5เท่ากับ0นะคะ ต่อไปนับส่วนที่ระบายสีค่ะ1 2 3ก็คู่กับ1 2 3เศษ3ส่วน9ก็คู่กับเศษ3ส่วน9อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 164